บ่าวตื่นได้แล้วเรามาถึงแล้วเนี่ยฮะถึงแล้วเหรอ Camerawoman ใช่ไหนล่ะถาม Skibidi Toilet อะไม่เห็นมีเลยอะนี่ฉันก็บอกนายไปแล้วไงว่ามันอยู่ใต้น้ำนายก็ไม่ฟังฉันเลย เฮ้ยเพราะอย่างนี้ไง TV Woman เลยไม่ชอบนายเอาเฮ้ยแต่ก็ช่างมาเถอะ เอาละรอแป๊บนึงนะขอเปิด night vision แป๊บ ชึบไหนล่ะถาม Skibidi Toilet บอกว่าอยู่ใต้น้ำอ๋อนั่นไง Camerawoman ด้านล่างเลยอ๋อโอเค แล้วใครจะลงไปก่อนล่ะนายเลยแล้วกันฮะ ฉันเนี่ยนะทำไมนายกลัวน้ำเหรอฉันไม่ได้กลัวสักหน่อยนะ Camerawoman นายก็ลงไปสิ เฮ้ยก็ได้จะลงไปดีปะวะโอ้ยชักช้าอยู่นั่นแหละโอ้ยอ้า โอ้ย โอ้ ใหญ่นี่ แต่ก็ช่างมาเถอะ เอาละถ้าเปิดประตูไปนี่น่าจะเจอพวก Skibidi นั้นก็3 2 1เฮ้ยย่าเฮ้ยพวกบุกรุกตายซะพวก Skibidi หน่อยแน่แกตายอ้า หน่อยแน่บังอาจมาฆ่าเพื่อนฉันนั่นก็ตายตามเพื่อนแกไปซะอ้า เฮ้ยย่า เฮ้ยนี่เฮ้ยอ้าไม่หยุดแล้วเว้ยตายซะอ้า เฮ้ยแค่นี้ก็เรียบร้อยเฮ้ยชิวๆ ขอบใจที่เคลียร์เส้นทางให้ฉันนะบ่าวเฮ้ยนี่เธอถีบฉันทำไมเนี่ยก็ถ้าไม่ถีบนายนายก็ไม่ยอมลงสักทีไงล่ะ เฮ้ยงั้นเปิดเลยนะโอเคเปิดเลยฮึบ โว้ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าพวก Skibidi Toilet มันมีแบบนี้ด้วยอ่ะงั้นเธอก่อนเลย Lady First โอเคได้ ฉันเปลี่ยนใจได้ไหมอ่ะนายเข้าไปก่อนเลยสิโอ้ยชักช้าอยู่นั่นแหละถีบไปแล้วกันอ้อ เฮ้ยเอาคืนบังอาจมาถีบฉันเฮ้ยจ้า โอ้ยหน้าคว่ำเลยหน่อยนะเจ้าเบา ฮะ ผู้บุกรุกตายซะ อย่าเฮ้ยเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าตายซะฮ่า แค่นี้ก็เรียบร้อย เก่งมากสวยอีกแนยกล้าถีบผู้หญิงเหรอฮะ เอาก็เอาคืนไงที่เธอถีบฉันนายนี่มันแย่จริงๆเบา หุยเอาหน้าไม่ต้องงอนหรอก ไปกันต่อเถอะก็ได้ ชึบ ตรงนี้ไม่ต้องถีบฉันลงไปล่ะรู้แล้วนะฮึบโอเคค่อยๆไต่ไปแล้วกันฮึบฮึบฮึบ โอเค โอ้แจ็คพอตเฮ้ยย่า เฮ้ย ย่า น้อยนะแกฉันจะฆ่าแกพวกแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท็อกซิกบาวผู้นี้หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยจะหนีไปไหน เฮ้ย เอาระวังฮะ เฮ้ยจ้า ขอบใจที่เตือนแล้วกันนะโอเคที่นี่มันอะไรกันเนี่ยโว้ว เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าพวก Skibidi Toilet มีสถานที่แบบนี้ด้วย อู้สวยเหมือนกันนะเนี่ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยเอาเถอะตามฉันมา Camerawoman มันมีสองทางอ่ะนั้นเธอไปทางนี้แล้วกันนะนั้นฉันไปทางนั้นแล้วกันจะดีเหรอแยกกันอ่ะดีสิจะได้สำรวจที่นี่ให้ไวขึ้นและจะได้ระเบิดฐานมันทิ้งซะโอเคก็ได้ระวังตัวด้วยแล้วกันเธอก็เช่นกันอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มัน ฮะ กับดักอีกแล้วเฮ้ย ไง Toxic Ball เอาจริงดิไอ้ตุกติ๊กนี่อีกแล้วเหรอวะ ฉันเบื่อที่จะเจอหน้าแกแล้วนะเฮ้ยไอ้ mutant ตายซะเฮ้ยแกน่ะสิที่ต้องตายยะ เฮ้ยชึบ ชึบ อะไรอีกเนี่ยมีประตูอีกเหรอ เฮ้ยที่นี่น่ากลัวจังเลยแต่ก็ช่างมาเถอะ ไงจ้าสาวน้อยโถ่เอ้ยอย่ามาขวางนะเฮ้ยอย่า เฮ้ยจ้า ตายซะไอ้ส้วมเวน เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าตายซะอย่า น้อยนะแกนั่นแหละที่ต้องตายเฮ้ย พูดมากจังว่าแกเนี่ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยเอานี่ไปกินซะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ยจ้าตายซะเฮ้ย เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ ฮะ Cameraman Speakerman ฮะคุณ Camerawoman เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ย ฉันคือนักวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ แกจับพวกเขามาทำไม อย่างที่นักวิทยาศาสตร์ชอบทำเลย ก็คือจับมาเป็นหนูทดลองยังไงล่ะ จับมาเป็นหนูทดลองเหรอ ใช่แล้วจ้า ฮึแกตายแน่ แกน่ะสิที่ต้องตาย เฮ้อ เฮ้ยยะอ๋อ แกตายเฮ้ยจ้ะอ๋อเฮ้ยเอาใบเลื่อยหน้าเกลียดออกไปจากตัวฉันเลยนะเว้ยอ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ย ยะ ฮะ เฮ้ยจ้ะ ฮะ คนอย่างแกไม่คู่ควรที่จะต่อสู้กับ Toxic Brown หรอกเว้ย พูดบ้าอะไรของแกฉันจะฆ่าแกทิ้งซะเฮ้ยจ้ะ ฮะเฮ้ยยะอ้อย เฮ้ยเยอะ เยอะ เอ้ย ฉันจะตัดคอแกทิ้งซะ หรือโยนลง ลาวาดีล่ะ เฮ้ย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 จ้า แกน่ะสิที่ต้องลงลาวาน้อยแน่แก เฮ้อ ขอให้แช่บ่อลาวาอย่างมีความสุขแล้วกันนะ บ๊ายบาย โอ้ย ไอ้ท็อกซิกบาว เฮ้ยไปช่วยคาเมล่าวูแมนต่อแล้ว โอ้ยร้อนโว้ย เฮ้ย สมน้ำหน้า เฮ้ยกำแพงไร้สาระทุบทิ้งเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ย มีน้ำยาแค่นี้เองเหรอฮะแม่คนเก่ง นี่แกกำลังยั่วโมโหฉันอยู่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าใช่แล้วมันจะทำไม ฮะ เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้จะมาสู้อะไรกับฉันฮะ แกก็ตายซะ เฮ้ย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 อย่าทำหน้า แบบนั้นสิ ตายซะ เดี๋ยวอย่าเข้ามา เฮ้ยเจ้า ตายตายซะ อย่าอยู่เลยนะแก เฮ้ย ตายซะเฮ้ย เฮ้ยไปลงนรกซะไอ้ส้วมเวน เฮ้ย คาเมล่าวู เมน บาวไปช่วยคนที่ถูกขังซะโอเคโอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยอาเจโหดขนาดนี้โอเคพวกนายออกไปได้แล้วฉันมาช่วยแล้วขอบใจมากครับคุณท็อกซิกบาวเอาละได้เวลากลับบ้าน คาเมล่าวูแมนนี่เธอกำลังจะทำอะไรวางระเบิดฐานนี้ พวกนายอ่ะออกไปซะเดี๋ยวฉันระเบิดเอง ไปกันพวกเราอาเจเริ่มโหดแล้วโอเคครับเฮ้ยไปกันพวกเรากลับบ้าน เฮ้ย เฮ้ย คาเมล่าวูแมนนี่เธอจะกดระเบิดเลยเหรอใช่ฉันจะกดระเบิดเลยเฮ้ยโมโหอุ้ย โอเคเชิญเลยเชิญบึ้มได้เลยโอเค เฮ้ย